สวัสดีครับ Greanballthai ผ่าคอมเมนต์วันนี้ขอพาทุกคนไปฟังทัศนะของชาวเน็ตกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่รถถังจิตรเมืองนนท์เนี่ย ตกตาชั่งนะครับ ไม่สามารถที่จะชั่งน้ำหนักผ่านในการแข่งขัน One Championship ได้ที่จะชกกับเดนิสพูริสนะครับ ก็เรียกว่าน่าตกใจเลยทีเดียวครับ เพราะว่านักมวยระดับแชมป์อย่างรถถังเนี่ยไม่ผ่านตาชั่งนะครับ ซึ่งทาง One Championship เนี่ยก็เอาคลิปตัวนี้มาลงแล้วก็ ให้คำบรรยายเอาไว้ว่าดราม่าบนตาชั่ง The Iron Man รถถังพลาดท่าในการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกาย อันนี้ก็คือใช้คำว่า hydration test นะครับ การวัดระดับน้ำในร่างกาย แต่จะต้องส่งตัวอย่าง hydrate ก่อนจึงจะสามารถเจรจาเรื่องน้ำหนักตัวที่เกินได้ก่อนการต่อสู้กับเดนิสพูริสนะครับ ติดตามข่าวสารล่าสุดบนช่องทางโซเชียลของเรา อันนี้ก็เป็นการโฆษณาของเขานะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าการตกตาชั่งของรถถังครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆเหมือนกันนะครับสำหรับ นักชกระดับแชมป์ของไทยคนนี้นะครับ แล้วก็ บอกเลยว่าการแข่งขัน One Championship เนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่เรียกว่า โด่งดังระดับโลกเช่นเดียวกัน คือถ้าทางของอเมริกาก็มี ยู เอฟ ซี ที่เป็นการแข่งขันเกี่ยวกับเอ่อ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ทางด้านของ One Championship เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเบอร์หนึ่งเหมือนกันในการแข่งขันเกี่ยวกับ Mixed Martial Arts เนี่ย นะครับในทางฝั่งเอเชีย แล้วก็มีทั้ง Kick Boxing มีทั้งมวยไทย มีอะไรเรียกว่าครบเครื่องไม่แพ้ที่อื่นเช่นกันนะครับ ก็ ด้วยเหตุนี้แหละครับ มันก็เลยทำให้เป็นข่าวที่เรียกว่าน่าจะโด่งดังเหลือเกิน เพราะว่ารถถังนี่เรียกว่ามีเป็นนักมวยที่มีแฟนติดตามมากๆอีกคนหนึ่งเช่นกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าชาวเน็ตเขามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างครับ เริ่มที่คนแรกครับ คนนี้มาฉีกเลยครับ ทำไมไม่เอานักชกเขมรมา One Championship บ้างนี่ นะครับ ก็เลยอีกคนเลยมาตอบครับ บอกว่ามีเหตุผลมากมายว่าทำไมถึงไม่เห็นนักชกเขมรในรายการ ONE คุณลองถามฮันจังรีดดูสิ นี่ อันคนนี้เนี่ยน่าจะเป็น นักมวยเขมรนะครับ เรียกว่า อาจจะพ่ายแพ้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ใครรู้เกี่ยวกับ นักมวยคนนี้ยังไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่า เขาชกมาแล้วกว่าสามร้อยไฟต์แต่คนมาว่าเขาเพราะตกตาชั่งแค่ สองสาม ครั้ง ซึ่งนั่นคือหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บ อ่า ก็อาจจะหมายถึงการที่ อ่า หลังจากรถถังได้รับบาดเจ็บแล้ว ฟื้นตัวเองกลับมานะครับ ก็อาจจะทำน้ำหนักได้ไม่ดีพอ ก็เลยทำให้ตกตาชั่งอะไรอย่างนี้ อันนี้คนนี้ก็ออกมาแนวแบบเห็นใจอะไรอย่างนี้ครับ ต่อมาครับเขาบอกว่า จริงๆเขาไม่ใช่คนที่พลาดบ่อยหรอกเขาสู้มาเป็นร้อยครั้งคือโกรธเขาไม่ได้หรอกฉันคิดว่าเขาคงอารมณ์เสียไม่แพ้กัน ดูหน้าเขาสิอืมก็ผมเป็นรถถังผมก็เซ็งครับจังหวะแบบเราขึ้นไปแล้วก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้วก็มาตกตาชั่งเนี่ยคือแบบ มันเสียดายอะครับอืมน่าเสียดายจริงๆด้วยครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าไม่มีใครจะชนะไปได้ตลอดหรอกมีคู่ต่อสู้ที่อายุน้อยและกระหายกว่าอยู่เสมอที่พร้อมจะชนะพวกเขา ทักษะในการเกษียณคือคุณต้องรักษาความเป็นตำนานเอาไว้อย่ารอให้คนที่อายุน้อยกว่ามาแย่งมันไปอ่า อีกคนก็เลยมาบอกว่าทำไมกลัวที่จะแพ้ล่ะนี่อีกคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่เราพูด นี่เรากำลังพูดถึงรถถังใช่ไหมชายคนนี้เคยแพ้มาแล้วสี่สิบสามครั้งดังนั้นเนี่ยความพ่ายแพ้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขาเลยนะครับก็คนนี้ออกแนวว่าแบบเอ้ยก่อนที่เราจะแบบแพ้อะไรงี้เราสู้แบบชิงเกษียณไปก่อนอะไรประมาณนี้ครับต้นโพสต์นะครับเขาบอกประมาณนั้นคือแบบคือยังไงเราก็แพ้อยู่แล้วแต่ว่าชิงชิงชิงเกษียณซะก่อนก่อนที่จะแพ้จะได้เป็นตำนานอะไรประมาณนี้ฮะนะฮะซึ่งก็มีคนมาแบบค้านนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่านักสู้คีย์บอร์ดและยอดโค้ชลดน้ำหนักมากันเต็มเลย <laughs> นี่ โค้ชคีย์บอร์ดมาอีกแล้วเรียกว่ามีกันทุกวงการจริงๆนะครับว่าคงอาจจะแบบว่าต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ต้องสู้อย่างนั้นต้องลดน้ำหนักอย่างนี้อะไรประมาณนั้นครับก็เป็นคอมเมนต์ที่กัดจิกได้น่ารักทีเดียวเลยครับ คนต่อมาครับบอกว่าเขาตั้งใจทำหรือเปล่าเนี่ยน่าจะหมายถึงรถถังนะครับเขาตั้งใจทำหรือเปล่าเนี่ยเหมือนที่ไรอันกาเซียเคยทำไว้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่มืออาชีพเลยนะกับการที่ไม่ได้ป้องกันแชมป์มวยไทยกับผู้ท้าชิงที่สมควรคนนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็คงทำน้ำหนักไม่ได้แล้วอ่าประมาณนั้นนะครับ คนต่อมาครับคนนี้บอกว่ารถถังจะเสียเข็มขัดนี้ถ้านี่คือการแข่งมวยไทยนี่อีกคนก็เลยมาต่อว่าไม่หรอกรถถังก็คือไอรอนแมนนะ อีกคนก็เลยมาบอกว่าเข็มขัดเขาจะต้องถูกถอดออกเพราะทำน้ำหนักไม่ได้เหมือนกับสมิเลียคนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นนักมวยคนไหนอะไรงี้ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันแล้วก็อีกคนก็เลยมาเสริมครับบอกว่าเขาพูดถูกนะเข็มขัดจะต้องถูกถอดออกเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับสมิเลียนะครับอีกคนก็เลยมาบอกว่าเขาอาจทำน้ำหนักได้นะถ้าไม่มีการ hydration test ซึ่งมันยากมากเพราะวันแข่งเขาไม่ให้ซาวน่า ตรงนี้ขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ hydration test สักหน่อยนะครับ hydration test เนี่ยจริงๆแล้วมันคือการตรวจค่าระดับน้ำในร่างกายจากการเขาเรียกว่าจากความเข้มข้นของปัสสาวะนะครับซึ่งที่อื่นเนี่ยอาจวัดแค่เรื่องของตัวเลขบนตาชั่งอย่างเดียวแต่ว่า นักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะขึ้นชกที่ต้องใช้น้ำหนักอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยใช้วิธีลดน้ำหนักด้วยการตัดน้ำออกจากร่างกายอันนี้เนี่ยบางคนอาจจะใช้วิธีการดื่มน้ำน้อยการใส่เสื้อชุดหนาๆแล้วก็วิ่งวิ่งเต้นเต้นไปซาวน่าเพื่อให้น้ำในร่างกายออกเพื่อให้เขาเรียกว่าพอน้ำในร่างกายหายไปเงี้ย เรื่องของน้ำหนักก็จะได้ลดลงตามไปด้วยแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลเสียกับนักกีฬาได้ซึ่งถ้าเกิดโชคดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ตะคริวอะไรอย่างนี้แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจถึงขั้นแบบว่าสมองมึนงงกล้ามเนื้ออ่อนล้าจากการขาดน้ำได้เหมือนกันนะครับซึ่งทาง One Championship เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากก็เลยเรียกว่าใช้ในเรื่องของน้ำหนักปกติเป็นเกณฑ์ก็คือการใช้ชีวิตปกตินั่นแหละถามว่าปกติยังไงก็ดูจากการทดสอบเนี่ยครับก็เลยเพิ่มการทดสอบตัวนี้ขึ้นมาเรียกว่า Hydration Test ซึ่งถ้าความเข้มข้นของปัสสาวะไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ชกซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับก็เพื่อเป็นความปลอดภัยของนักชกเองด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่า ให้ความรู้นักมวยเกี่ยวกับการเพิ่มน้ำหนักและเรื่องไฮเดรตรวมถึงเรื่องโภชนาการด้วยจัดคลาสเลยก็ได้นี่อีกคนก็เลยมาบอกว่าเขาชกมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ทำน้ำหนักมาได้ตลอดแต่ว่าการกลับมาหลังบาดเจ็บเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะเพราะว่าความกระฉับกระเฉงต่างๆมันลดลงนี่อีกคนก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องนั้นเขาต้องมีโค้ชคอยช่วยอยู่แล้วล่ะเอ้ยประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าไอรอนแมนยืนยันแล้วว่าไม่ผ่านการทดสอบน้ำหนัก ลองเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแบนดูไหม <laughs> อันนี้มาแซวๆครับไอรอนแมนแบบว่าอาจจะว่าไอรอนแมนเนี่ยน้ำหนักเยอะเป็นเหล็กอะไรอย่างนี้ลองเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมที่เป็นน้ำหนักเบาดูอะไรเงี้ยครับก็เป็นคอมเมนต์ที่น่ารักเช่นกันนะครับ ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีกับการต่อสู้ครั้งนี้ดูสีหน้าที่เขาแสดงออกมาสิอีกคนก็เลยมาบอกว่าเขาทำน้ำหนักไม่ผ่านต่างหากแน่นอนว่านั่นมันทำให้เขาอารมณ์เสียอืมประมาณนั้นประมาณว่าแบบไม่น่าจะแบบไม่ชอบการต่อสู้หรอกแต่ว่าแบบอารมณ์เสียเพราะเพราะชั่งน้ำหนักไม่ผ่านเลยสีหน้าไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับคนนี้ก็มาแซวๆครับบอกว่าเขาบอกว่ากินอาหารดีเกินไปเพราะตอนนี้เขาแต่งงานแล้วอ่าอารมณ์ว่าประมาณว่าอ่ารถถังแต่งงานไปก็แบบภรรยาทำอาหารให้กินอร่อยอร่อยก็อาจจะแบบเรื่องคุมน้ำหนักไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เป็นการแซวๆกันอะไรประมาณนั้นครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าดีใจมากที่วันบังคับให้มีการทดสอบไฮเดรชั่นมันคือการแสดงความเป็นห่วงในตัวนักกีฬาอย่างแท้จริงเสียใจกับรถถังด้วยที่พลาดการชั่งน้ำหนักแต่นี่มันคือการทำที่ถูกต้องนะอืมก็อย่างที่เรียนไปครับว่าการทดสอบระดับน้ำในร่างกายเนี่ยมันก็ช่วยให้นักกีฬาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมากกว่าที่จะแบบไปลดน้ำหนักแล้วก็ร่างกายสูญเสียน้ำไปนะครับก็เรียกว่า เป็นเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ที่ช่วยให้นักกีฬาอาจจะยืดระยะในการในการต่อสู้หรือยืดระยะในการเป็นนักกีฬาอาชีพได้อีกมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับ มาที่คนสุดท้ายครับเขาบอกว่าที่ค่ายเขาไม่มีนักโภชนาการเหรอเขาเป็นนักสู้มืออาชีพนะ ที่ค่ายเขาควรมีนักโภชนาการคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการควบคุมอาหารสิ อันนี้ก็น่าสนใจครับประเด็นนี้เพราะว่ารถถังอยู่ค่ายจิตเมืองนนท์ก็น่าจะเป็นค่ายที่ใหญ่พอสมควรนะครับซึ่ง ที่ค่ายเขา อาจจะมีนักโภชนาการคอยควบคุม เรื่องเกี่ยวกับการวางแผนในการทำน้ำหนักของนักชกในค่ายในแต่ละไฟล์หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าว่าเป็นยังไงยังไงถ้าใครรู้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของอ่า The Iron Man รถถังนะครับที่ตกตาชั่งในการอ่าก่อนที่จะแข่งขัน One Championship นะครับก็เดี๋ยวไงก็ต้องรอดูอัปเดตกันอีกทีนึงละครับว่า รายละเอียดหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวทาง Greanballthai จะเอามาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ Greanballthai พาคอมเมนต์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ